ครูอะค่ะจะจุดธูปเก้าดอกกลางแจ้งหน้าบ้าน นะคะแล้วบอกทวยเทพเทวดาบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงเทพเทวดาที่ปกปักรักษาเราปกปักรักษาธุรกิจของเราหรือว่าทรัพย์สินของเรารวมไปถึงเทพที่ครูค่ะเคารพนับถือบูชาทุกพระองค์ครูก็เอ่ยมาตั้งแต่พระนารายณ์มหาราชพระเจ้าตากสินมหาราชพระนเรศวรมหาราชพระปิยมหาราชคุณย่าโมคุดยักษ์ลากสดพญานาคพญานาคายาวมาเลยนะคะคือเรานับถือสิ่งไหนหรือเราอ่ะมีจิตสิ่งไหนครูก็จะสวดมนต์แล้วทำไมถึงต้องสวดทำไมครูถึงอันนี้เพราะครูขอบารมีท่าน เข้าใจนะคะ ขอบารมีของทุกท่านที่ข้าพเจ้ากล่าวมาโปรดประทานพร เห็นไหม ขอบารมีที่ข้าพเจ้ากล่าวมาทุกท่านทุกพระองค์โปรดประทานพรให้ข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะนี่เป็นการขอบารมี คุณเคยขอบารมีท่านหรือยัง แต่ไม่ใช่แค่การขอนะคะหลายคนขออย่างเดียวแต่ไม่รู้จักให้หรือไม่รู้จักการอโหสิกรรม ให้จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งหน้าบ้านข้างบ้านก็บริเวณหน้าบ้านนะคะกลางแจ้งเนาะแล้วให้เราอะค่ะสวดบทขออโหสิกรรมไม่ได้ยาวเลยค่ะสั้นมากเราสามารถสวดขอขมากรรมได้ทุกวันหรือทุกวันพระวันโกนบางคนสวดแค่วันพระบางคนสวดแค่วันพระกับวันโกนแต่บางคนกรรมหนักไงอยากให้กรรมอยากให้ถูกปลดปล่อยอยากให้ใจโปร่งโล่งสบายเขาจะทำทุกวันทีนี้ค่ะการทำแบบนี้ค่ะอย่างที่ครูบอก เป็นการขอขมากรรมโดยรวมองค์รวมทั้งที่เรารู้ไม่รู้เจตนาไม่เจตนารู้เท่าถึงการรู้เท่าไม่ถึงการติดกรรมโดยที่เราไม่รู้ตัวเราต้องสวดขอขมากรรมแม้เขาจะให้อภัยหรือไม่ก็ตามการขอขมากรรมคือใจเราบริสุทธิ์เราไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนาจะทำให้เขาเจ็บปวดนะคะสิ่งนี้ค่ะ มันจะคลี่คลายแล้วสิ่งดีมันจะหลั่งไหลเข้ามาได้ไวมากสำหรับใครก็ตามมีข้อจำกัดเกี่ยวกับว่าไม่สามารถที่จะ จุดธูปได้คุณสามารถเอาธูปที่ไม่ต้องจุดอะค่ะสิบหกดอกแล้วก็กระถางธูปเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ทรายหรือดินก็ได้นะคะแต่ขอแนะนำให้เป็นทรายเนาะดินก็ได้ไม่เป็นไรค่ะเสียบ เสียบไว้เลยนะคะเสียบไว้เลยแล้วเมื่อไหร่ที่ฝนตกให้เปลี่ยนเมื่อไหร่ที่เปียกเมื่อไหร่ที่ครบเก้าวันหรืออะไรก็ตามอะค่ะตามตามจิตศรัทธาของคุณเลยหรือเปลี่ยนทุกวันพระ ไม่ต้องจุดค่ะเสียบไว้สิบหกดอก วันไหนฝนตกต้องเปลี่ยนก่อนวันพระนะคะไปสวดกลางแจ้งนะห้ามสวดในในในชายคาทุกครั้งที่สวดใช้จิตเป็นหลักนะคะจิตแห่งความเชื่อและศรัทธาเป็นหลักไม่ใช่สวดเพราะ ฉันหวังสิ่งนั้นฉันหวังสิ่งนี้เชื่ออะไรที่จิต